สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าดาที่พามานึ่งปลากินข้าวค่ะพี่น้อง นึ่งปลาคอใหญ่ใส่ผักกาดเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งกันเลย ขั่วพี่น้องเบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ปลาคอใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ว้าย แซ่บๆ แล้วค่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง ปลาคอใหญ่ใส่ผักกาด พี่น้องจ้า นึ่งปลาคอใหญ่เด้อค่ะ จะแซ่บบ่พี่น้อง เวลาที่นึ่งใส่ผักกาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ใส่ผักกาดลงไปเลย แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเนาะ ก็คือนึ่งผัก ผักมันสุกแล้วอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ต้องให้มันเปื่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นนึ่งเลยจ้า พี่น้อง เข้ามานึ่งปลาเนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งตอนสุกเลยจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า นึ่งปลาสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง เอานี่ เท่านี้เลยลูกอะ ค่ะพี่น้อง เอาผักออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักกาดเนาะค่ะพี่น้อง นึ่งจิ้มแจ่วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ค่ะ ผักจิ้มแจ่วเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ จ้าพี่น้อง นึ่งปลาสุกแล้วพี่น้อง มากินข้าวกับนึ่งปลากับป้าดาเด้อจ้า นึ่งปลาคอใหญ่ใส่ผักกาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะมา กินข้าวนำป้าดาพี่น้อง นึ่งปลาคอใหญ่เนาะจ้าเนาะ ใส่ผักกาด น้ำจิ้ม แซ่บๆ จ้า ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า นี่อะไร เมียว มาขอกินเลยลูก สวัสดีจ้าพี่น้อง